จะกลืนกินเข้าไปทั้งตัวเลยนะครับคนสบตาด้วยก็คิดไปไกลใหญ่เลยนี่นะครับอุ้ยกูอายุ80แล้วนึกว่าพ่อพี่เอกพี่เก๋เจ้าใหญ่เลยว่ะนี่นะครับ มันเป็นอย่างนี้แหละนะครับจะบอกให้ <laughs> นะครับนะ เดินไปนะครับนะเดินกลับบ้านนะครับเดี๋ยวรองเท้าก็หลุดอีกแล้ว เดี๋ยวรองเท้าก็หลุดอีกแล้วนะครับ ห่างเป็นครึ่งกิโลนะครับบ้านนะต้องเดินกลับนะครับเลิกลิเกแล้วนะครับ เป็นชั่วโมงแล้วเพิ่งเดินมาได้200 เมตรนะครับอายุ80กว่าแล้วเนี่ย นะครับพ่อพระเอกนะครับพักผ่อนอาบน้ำเสร็จแล้วสตาร์ทรถเบนซ์ขี่รถแซงไปเฉยเลยนะครับเห็นไหมนั่นแหละนะครับตรงนี้แหละก็เพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าไปหลงกลพวกนี้ นะครับหนึ่งอาขำนี่ลงงานนึกภาพอะไรแน่นะครับว่า นะครับนั่นนะบอกแล้วนะครับคนแก่ๆอายุ10 70 80แล้วอย่าไปฝันหวาน นะอย่าไปสงสารเขานะครับเห็นไหมล่ะ อุ้ยไหนๆเราก็จะตายแล้วนะครับนะครับอีกไม่กี่วันก็จะตายแล้วอายุ80กว่าแล้วนะครับช่วยทำบุญมันสงสารมันแต่ลูกมันยังตัวเล็กอยู่นะครับดูที่นะครับเดี๋ยวถ้าพ่อมันนะครับไปตายแล้วนะครับแล้วลูกมันจะอยู่ยังไงนะครับเอา ลูกมันจะอยู่นะก็ยิ่งให้มันเยอะมันก็ยิ่งเล่นเกมเยอะนะครับนะมันไม่รู้จักทำมาหากินนะจะบอกให้หารู้ไหมพระเอกจ้องหาเงินนะไม่ใช่พิศวาสนะครับยายฝันหวานไปเองนะครับจริงนะครับคนเรานะครับจะบอกให้นะต่ออายุ80 70 80 60นะครับ เขาเรียกว่าจิตจิตมันยังเป็นเด็กอยู่นะ ครับอายุ70กว่านะครับคิดว่าตัวเองอายุสัก30เนี่ยนะครับนั่นจริงๆนะครับเห็นไหมเห็นหนุ่มๆเดินมานี่ก็ยังทำตาชะเลืองอยู่นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับไอ้หนุ่มจะจ้องกูไหมวะ นะครับนะเห็นไหมใส่ปากแดงปัดเลยนะครับนะทำผมซะฟูเลยสีม่วงสีน้ำเงินนะครับใส่ออกมานะครับนะเห็นไหมล่ะนั่นแหละ นะครับ นะคะยิวนะครับอดนอนเก่งนะครับปรวิทย์ นั่นแหละนะครับมันเป็นความโลภไงนะครับต่อให้นะครับอายุนะครับแต่จิตใจมันยังเป็นเด็กอยู่ นะครับจิตใจคนเราเนี่ยนะจิตใจมันจะเป็นเด็ก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องนะครับทำให้จิตใจเป็นเด็กนะครับอย่าไปคิดมากนะครับสังขารเรามันไม่เหมือนเขาแล้วครับว่าคนเรามันโตมาเห็นไหมโตมาเดี๋ยวมันก็พึ่งตัวมันเองได้นะครับถ้าเราเอาเงินไปหนุนมันนะครับเห็นไหมล่ะเราไม่มีกินนะครับถ้าถึงเราจะมีกินอ่ะเราซื้อครีมมาเราไปทำอะไรทำบุญเรานะครับอย่าไปทำบุญนะครับอย่าไปทำบุญกับคนประเภทพวกนี้นะครับมันไม่ได้อะไรเลยนะครับเห็นไหมสิ่งที่ท่านได้นะครับสิ่งที่ท่านได้มา นะครับ มันจะไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น นะครับมันจะไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น นะครับ นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นอ่ะมันเห็นตรงจุดนี้ไง นะครับเพราะมันเติบโตมากับงูเห่าอ่ะหน้างูหรืองูเห่าเนี่ยที่มันสร้างไว้น่ะนะครับ มันเอาเงินไปหมุนนะครับเหมือนที่ลุงมงคลพูดเมื่อกี้นั่นแหละมันเอาเงินไปหมุนเงินบริจาคไปหมุนนะครับเอาเงินบริจาคที่เขาให้มานะครับ นะเงินบริจาคเข้าอะไรให้มาเอาไปหมุนในบริษัทไงนะครับที่มันบริษัทในเปิดสินค้าเหมือนที่เราคุยไปเมื่อกี้ นะครับ นั่นแหละเอาไปฟังซ้ำๆกันหลายๆครั้งเราจะได้รู้นะครับแชร์กันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ นะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับนะจะไปดูข่าวอื่นๆนะครับ ไปไม่ได้ขำว่า นะ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงมงคลจะลงแค่นี้ก่อนนะครับ5 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะออกไปทำธุระนะครับเนาะเดี๋ยวออกไปทำธุระนอกบ้านนะครับมันจะเที่ยงแล้วนะครับนะเตรียมตัวเตรียมงานอะไรเตรียมอะไรต่างๆเดี๋ยวไปสืบดูนะครับว่านะครับไอ้นะครับ พระบิดาจำเลยนี่นะครับนะว่ามันจะเป็นคนยังไงนะครับ ขอบคุณพันธมิตรทุกช่องและก็ FC ทุกท่านนะครับนะไปช่วยเหลือนะครับเหยื่ออาชญากรรมนะครับดูแลสุขภาพเลยนะครับเพื่อนปอนะครับเป็นห่วงข้านะครับนะครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่